สำหรับแผนภาพต้นใบนะครับ ก็ทำยังไงเอ่ยไปดูกันเลย ในกรณีที่เราไปเจอแผนภาพต้นใบแบบนี้นะครับ ให้เรา รู้ทันทีเลยว่าที่เขาเขียนว่าต้นนี้ก็คือเป็นหลัก 10นั่นเองนะครับ เป็นหลัก10ส่วนใบตัวนี้เขาให้เป็น หลักหน่วย เขียนยังไงเอ่ยเริ่มเลยครับ ตัวต้นนี้จะเป็นหลัก10ใช่ไหมครับ ใบจะเป็นหลักหน่วยต้นตัวนี้คือตัวแรกนะครับตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ก็คือ0 0ก็คือ3 5นั่นเองนะครับ ก็คือหลัก10เป็น0ก็คือเราก็เขียนแค่ใบนะครับก็คือ3กับ5ต่อไปครับต้นคือ1 1ก็จะตรงกับอะไรบ้างครับ1ก็จะเป็นแถวนี้นี่ ก็จะมี7มี17มี18แล้วก็มี19นะครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็น24ต้นตัวที่2คือ ต้นคือ2ก็คือ24นะครับ แล้วก็20พี่เอ็มขอมาเขียนข้างล่างนะครับ26แล้วก็20 2กับ3คือเป็น23นั่นเอง ตรงนี้งงไหมครับ ก็คือ0ตัวนี้ หลัก10ก็คือเป็น0ก็คือไม่ต้องเขียนครับก็คือมันจะเป็น3เป็น3เป็น5ธรรมดา ต่อไปมาเป็น ตัวนี้ครับ1 7ก็คือ17 18 19นั่นเองพอถึง ต้นตัวนี้เป็น2มันก็จะกลายเป็น24 26 20 23ง่ายไหมครับ โอเคง่ายมากเลย นี่คือวิธีการดูแผนภาพต้นใบ ง่ายๆเลยนะครับให้จำไว้ว่า ต้นคือหลัก10ใบคือหลัก หน่วยนั่นเอง โอเค มาดูใน กรณีที่2นะครับ ต้นตัวนี้ก็จะเป็น นี่ครับ เป็น3กับ4ส่วนใบก็จะเป็นส่วนนี้ครับ มี2ห้องนี่เป็นใบ ห้องหนึ่งก็เป็นใบ ห้อง2ก็เป็นใบนะครับ วิธีการเขียนเขาก็เริ่มจากห้องหนึ่งนะครับ ห้องหนึ่งมีอะไรบ้าง ก็จะเริ่มจากนี้ครับห้องหนึ่ง เป็น 35เอา33ก่อนก็ได้ครับ35แล้วก็30นี่ครับเสร็จแล้วห้องหนึ่งแถวแรก ต่อครับแถวที่2ก็คือตัวนี้ ก็จะกลายเป็น42 44แล้วก็46 48นั่นเองครับเสร็จแล้วครับห้องหนึ่ง ต่อไปเรามาเขียนห้อง2ครับ ห้อง2ก็คือ ตัวนี้ นะครับ นี่ ครับ ตัวแรกคืออะไรเอ่ยก็คือต้นคือ3ใบคือ7ก็คือเป็น37ต้นคือ3ใบคือ3ก็คือ33นั่นเอง เสร็จแล้วครับข้างบน มาเหลือข้างล่างตัวนี้ครับ ต้นคือ4ใบคือ0ก็คือ40นั่นเอง แล้วก็เป็น44เป็น49โอเคครับ เสร็จแล้ว สำหรับต้นใบก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือให้เราดูที่ต้นก่อนต้นคือหลัก 10หรือว่าหลักร้อยก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้พี่เอ็มเอาตัวอย่างมาให้เป็นหลัก10ใบจะเป็นหลักหน่วยนั่นเองนะครับ ถ้าต้นคือ3ใบคือ3ก็คือเป็น33ถ้าต้นคือ3ใบคือ5ก็คือ35ถ้าต้นคือ3ใบคือ0ก็คือ30นั่นเองทำไปทีละตัวนะครับถ้าเราเจอแบบนี้เราก็จะไม่พลาด สามารถ อ่านแผนภาพต้นใบได้อย่าง ชัดเจนแล้วก็คล่องแคล่วนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมาฝากเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปต่อไปครับ